อ่าวันนี้คุณพ่อไปรับน้องฟิล์มมาแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ อยู่กับเราในช่อง Family Srithapthai นะครับ ดูน้องหมา ได้เห็นพี่ฟิล์ม มาคลอเคลียร์เลยนะครับตอนนี้ อ่าเรานี่อยู่ข้างในบ้านนะครับเพราะว่าคุณแม่เอากุญแจไปนะครับผม น้องฟิล์มมาถึงก็ เปลี่ยนเสื้อกันหนาวตัวใหม่เลยนะครับเพราะว่า สุพรรษาจะกอดนะครับวันนี้ สุพรรษาก็คิดถึง อ่าสุพรรษาสุพรรษารู้หรือยังไหนเรียกสิ
สา สา
อ่าเดินไปเลยไปหาเลย โน่นโน่นโน่นเป่าเป่าลมรอแล้ว เรียกอีกสิ
สา สา
เนี่ยพี่ฟิล์มมาแล้ว
ฮัลโหล
พี่ฟิล์มมาหาแล้ว กอดกอดกอด กอดใหญ่เลย กอดกอดกอด เออ ออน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  ออนหรือยัง ออนหรือยังสุพรรษา ออนพี่ฟิล์มหรือยังคนสวย เออ ออนเด้อออนเออออนเออออน ออนก่อนออนก่อน เย่พี่ฟิล์มมาแล้ว อ่ะกอดใหญ่เลยโอ้ คิดถึงแรงคิดถึงแรง เตื้อมเออ พี่ฟิล์มมามา มาพี่ฟิล์มมามา เตื้อมอีกแล้วเอ้ย ว้าโอ้ยตดอีกแล้วโอ้ยดีใจแรง ดีใจแรงดีใจแรง ดีใจแรงมาก เจอพี่ฟิล์ม ขึ้นขี่เลยละ มาดูปฏิกิริยาของสุพรรษานะครับ เขาจะทำยังไงนะครับเมื่อเจอพี่ฟิล์มนะครับ อ่า กอดแค่นี้เหรอ กอดแค่นี้เหรอ กอดน้อยจัง กอดอีก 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 เย้ได้เจอพี่ฟิล์มแล้ว ได้เจอพี่ฟิล์มถึงกับนอนกลิ้งเลยนะครับ นอนกลิ้งเลย ดูกอดกอดนะครับกอด กอดไว้ดูกอดไว้ แหมอิจฉาจังเลย ดูดูกอดไว้ ดูกอดกอด กอดกันด้วยนะ กอดเหนียวหนึบเลยนะ ดูดู ดูกอดจูบกันครับ พี่ฟิล์มขา ดีใจมากเลย คงจะคิดถึงน่าดูนะครับ <laughs> เออเออ มาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้วส่งเสียงอ่ะ ขอบคุณคุณพ่อหรือยังพ่อไปรับมาน่ะ ขอบคุณหรือยังเอาหางกอดหรือยัง หางกอดหางกอด หางกอดแล้ว ไปไปหาบารมีหน่อยไปไปจับมือดมมือหน่อยไปต้นอ่อนหน่อยไป เออ บารมีพี่ฟิล์มมาแล้วนี่ แต่แต่ง่วงหน่อยแต่ง่วงหน่อย เออพี่ฟิล์มมาแล้วเออ แต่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  แต่อีก เออ พี่ฟิล์มจ๋ามาแล้วเหรอ คิดถึงพี่ฟิล์มครับ อ่า เออ ดีใจดีใจ เจ้ายักษ์ดีใจ จุ๊บแก้มไปสิ จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มจุ๊บเร็ว หอมแก้มเร็วหอมแก้ม เออหอมแก้มหอมแก้ม หอมจุ๊บ หอม อีหอมเร็วหอมไปดิ อ จุ๊บปากเขาด้วยนั่นเออเอาพอแล้วเอาหาพี่อ้อยเร็ว พี่อ้อหน่อย อ๋อพี่ฟิล์มมาแล้วนี่ อ๋อ แต่แตะงวงแล้วแตะงวงแล้ว แตะงวงแล้วเออแต่แตะงวงหน่อย แตะงวงเออ แตะงวงตัวน้อยอีกเออ อ่าแตะงวงไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มาพี่ฟิล์มมาแล้วมา เออ วาย เป็นไงบ้างหลานเออ แม่ใหญ่ถามข่าว อ้าว เจ้าแพนด้าเอ้ยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อืม อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อืมอ้อมกอดแสนอบอุ่นนะครับ ไปโรงเรียนเป็นไงบ้างครับ โควิดหายหรือยัง
ดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ
ไปแบบ เต็มที่ไหมสบายสบายไหม
ก็ สบายอยู่ค่ะ
อ๋อไปไปเล่นกับสุพรรษาต่อครับ มาคนสวย มาเล่นกันต่อเร็ว ออนหรือยัง ออนหรือยัง ออนอีกออนอีก ออนอีกเร็ว กอดอีกว่ะกอดอีกว่ะ กอดอีกกอดอีกเมื่อวานงอนพ่อด้วย ออกมาแล้วไม่เจอ ไม่เจอน้องฟิล์ม รักไม่มีเสื่อมคลายครับ กอดแน่นเลยดูครับ อิจฉาจังเลยพี่น้องคู่นี้นี่ อิจฉามากเลยเนี่ย เออ เอาหายคิดถึงหรือยัง เดี๋ยว สุพรรษา หายคิดถึงหรือยังคะ หายคิดถึงแล้วเนาะ เออ ดูเหมือนว่า จะดีใจมากนะครับ เออกอดกอดกอดเออ กอดคอไว้เลย กอดคอไว้เลยกอดคอไว้เลย เออเบาเบาเบาๆ กอดไว้ เบาๆ โอเคเนาะรักกันแค่นี้ก่อน อ้าว รักกันแค่นี้แหละครับมาถึงแล้วดีใจมากสุพรรษา กอดเอากอดเอาเลยครับโอ้โห โอเค
ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้ คุณยายพี่ฟิล์มมาแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย